เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีนิสิตทุกท่าน ดิฉันนางสาว natnicha mongkhon วันนี้จะมานำเสนอบทความวิชาการ เรื่อง พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในยุควัฒนธรรมสมัยนิยมค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสำนวนสุภาษิตไทยในปัจจุบัน จะสังเกตเห็นได้ว่าถูกดัดแปลงให้ต่างจากสำนวนเดิม และสำนวนใหม่ที่ถูกดัดแปลงนั้น แสดงให้เห็นถึงข้อเท็จจริงที่แฝงอยู่ นั่นก็คือ ภาพสะท้อนของวัฒนธรรมสมัยนิยม และวัฒนธรรมประชานิยมค่ะ วัฒนธรรมสมัยนิยมกับสำนวนสุภาษิตออนไลน์ในสื่ออินเทอร์เน็ต เมื่อพิจารณาสำนวนสุภาษิตไทยในสื่ออินเทอร์เน็ต จะพบได้ว่า มีการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำและความหมาย ซึ่งมีที่มาจากเรื่องราวต่างๆ ในสังคม และได้เห็นถึงอิทธิพลจากวัฒนธรรมสมัยนิยมในหลายประเด็นมี 5 ด้านดังนี้ค่ะ ด้านบริโภคนิยม ตัวอย่างสำนวน เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เปลี่ยนเป็น เอาหูไปนาเอาตาไปพารากอน รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เปลี่ยนเป็น รักวัวให้ผูก รักลูกให้ไอแพด จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่ามีการพูดถึงห้างพารากอน ไอแพด แท็บเล็ต ที่เป็นวัตถุสินค้าซึ่งอยู่ในกระแสวัฒนธรรมนิยม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการรู้เท่าทันโลก และสามารถปรับตัวให้ทันความเปลี่ยนแปลง ด้านเพศวิถีทางเลือกที่เปลี่ยนไปตามความหลากหลายทางเพศ ตัวอย่างสำนวน ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ เปลี่ยนเป็น ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายได้กันเอง เสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร เปลี่ยนเป็น มีผู้ชายท่วมหัวทำเป็นผัวไม่ได้ จากตัวอย่างสำนวน ได้มีการนำเรื่องเพศที่สามมาดัดแปลงเป็นสุภาษิตไทย แสดงให้เห็นว่าสังคมปัจจุบันได้เปิดกว้างและยอมรับเพศที่สามมากขึ้น ด้านการบูชาความงาม ตัวอย่างสำนวน ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เปลี่ยนเป็น ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแอ๊บ คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน เปลี่ยนเป็น คนจะสวยติดขนตาให้ดูหวาน ตัวอย่างจะเห็นได้ว่าคนรุ่นใหม่ได้ช่วยเสริมและสร้างความหมายให้เห็นเป็นรูปธรรมได้เด่นชัดยิ่งขึ้น การแต่งมักจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย การใช้เทคโนโลยี และวิทยาการทางการแพทย์ ด้านการคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาติ ตัวอย่างสำนวน อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เปลี่ยนเป็น อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย เปิดกำลังทรายให้ลูกท่านเต้น เสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร เปลี่ยนเป็น มีทองท่วมหัวไม่เท่ามีผัวเป็นจีวร ตัวอย่างดังกล่าวเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมเกาหลีให้เข้ากับภูมิปัญญาไทย ด้านการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่ ตัวอย่างสำนวน ว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเอง เปลี่ยนเป็น ว่าแต่ดีแทคทรูมูฟเป็นเอง มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ เปลี่ยนเป็น มือไม่พิมพ์เอาเมาส์ลากก๊อป ตัวอย่างจะเห็นได้ว่ามีการนำเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาดัดแปลงให้เข้ากับสำนวนสุภาษิตไทย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมของคน และเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน และเป็นวัฒนธรรมสมัยนิยมอย่างแท้จริง พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในสื่ออินเทอร์เน็ต นอกจากชี้ให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมทางภาษากับเทคโนโลยีและสื่อสมัยใหม่ ยังชี้ให้เห็นถึงวัฒนธรรมทางภาษาหรือภูมิปัญญาไทยสามารถนำมาประยุกต์ให้เข้ากับกระแสโลกาภิวัตน์ได้อย่างน่าสนใจ นับว่าเป็นการผสมผสานสิ่งเก่าให้เข้ากับสิ่งใหม่ได้อย่างสร้างสรรค์ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ